คนโตบ้านผมมาใจดีใจดีเลยเป็นผู้ชายเป็นพี่ผู้ชายที่แบบใจดีมากยอมน้องทุกอย่าง
กูโดนน้องแกล้งตลอดเวลา
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจที่มาตัดบทเลย
<laughs> ตอนผมจบมัธยมอะครับพ่อไล่ออกจากบ้านเขาก็ไล่ไปเลยบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัน
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี้เรา
สวัสดีครับ
ค่ะ
อยู่กับเจ้าของช่องวัน
โอ้โห
แรงไปปะอันนี้กูไม่ช่วยมึงนะพี่ค
แรงมากตอนแรกนึกว่าจะ
ไม่พูดไปเจ้าของ
ริส
airtime ของช่องวันตอนนี้
น่าสนใจขึ้นน่าสนใจขึ้น
คือตอนนี้อยู่แบบโอ้โหเยอะมากเธอเป็นอะไรอะจอง airtime ช่องวันแบบเยอะสุดๆเพราะตอนนี้คือทุกเรื่อง everything
แล้วมันจะรู้ไหมว่ามันต้องเป็นอะไร
ก็คือเป็นหล่อเป็นอะไรก็ตอบไปผมหล่อครับผมเล่นเก่งครับ
ผมจะเป็นแบบโชคดีพี่เวลามันว่างอ่ะ มันก็จะว่างเลยมันจะหายไปเลยแล้วเวลาเขานึกได้ว่าเฮ้ยเจดมันว่างอยู่นี่หว่าเขาก็โยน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 เข้ามาประมาณ 3-4 เรื่อง
แล้วถ่าย 3-4 เรื่องพร้อมกันเลยเหรอ
ใช่
ใช่แบบเหมือนสะอึกนิดนึงว่าแบบใช่ไง
ก็ใช่ไง
ใช่ใช่ เหนื่อยจริงๆแต่ว่าพอมัน on มันก็จะ on ติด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 กันไงแล้วเดี๋ยวพี่สังเกตนะปีหน้ามันจะไม่มีผมเลยตอนนี้เวลาเขาประชุมบอร์ดพี่บอร์ดก็จะแบบไอ้เจดไม่ว่างทั้งที่ตอนนี้ว่างแล้วนะ
บางคนอาจจะยังไม่รู้จริงๆแล้วท่านผู้บริหารของตลาดท่านหนึ่งมานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ตลาดอะไรอะตลาดสดตลาดอะไร
ตลาดสดครับตลาดรังสิตครับ
อ๋อ โอ้โห เลิกกันได้ไหม
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าเขาตี
เลิกกันได้ไหม
เขาก็เลือกไหมล่ะ
กลองเหมือนผมเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ผมเริ่มจากตีกลองตั้งแต่เด็กเลย
จากเล่นดนตรีแล้วมาเป็น นักแสดง
เล่นดนตรีมันตอนนั้นมันหาช่องทางไปไม่ได้พี่คือตีกลองอ่ะมันเล่นคนเดียวไม่ได้ไงพอแยกย้ายมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็ตีอยู่คนเดียว
แต่เธอสามารถทำได้เพราะเธอมีพี่น้องไม่ใช่หรอ
มีพี่ชาย2คนใช่เล่นดนตรีเหมือนกัน
นี่ไง นี่น้องคนเล็กสุดเลยเหรอ
คนเล็กสุดครับแต่ห่างกันน้อยห่างกันแบบปีครึ่งปีครึ่งเงี้ยครับเลิกฝันจะเป็นนักดนตรีเพราะว่าพี่คนกลางอ่ะเขาไปสุดเลยไงครับเขาเล่นกีตาร์แล้วเขาก็ไปเรียนแบบเบิร์กเล่ไปเรียนอะไรเงี้ยคือเขาไปไกลเลยอ่ะอันนั้นคือนักดนตรีจริงจังเลยตอนนี้อยู่อเมริกาเราก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าสู้ได้ว่ะไปอีกทางนี่ว่ะจะได้ไม่ทับกัน
อ๋อ
ซึ่งไม่แล้วเข้ามาในการแสดงได้ยังไง
เริ่มเล่นหนังพี่พจน์อานนท์ก่อนตอนนั้นแต๋วเตะตีนระเบิดมันเป็นหนังแบบฟุตบอลหานักแสดงในโรงเรียนผู้ชายอะไรเงี้ยผมเรียนกรุงเทพคริสเตียนเราเตะบอลเป็นตอนนั้นก็หน้าตาพอดูได้อะไรเงี้ยก็เลยได้เล่นครับพอได้เล่นประมาณเรื่อง2เรื่องเขาก็จะส่งไปตามช่องเมื่อก่อนช่อง3
ที่เตะฟุตบอล
Exact อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ที่ Exact ก็เลยมาเป็นช่องวันตอนนี้ครับ
เล่าเรื่องราวตอนเด็กๆให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงสนิทกันแค่ไหน
จะเป็นผมกับคนกลางสนิทกันมากกว่าเพราะว่าอายุใกล้ๆกันคนโตเนี่ยเหมือนเป็นคนแรกออกมาแล้วก็ถูกคุณแม่ลองเลี้ยง
พี่เข้าใจทั้งหมด
พี่คนโต
ใช่ไหม
พี่เข้าใจทั้งหมดเพราะ
แล้วผมโตมาผมรู้สึกสงสารเขามากเลยนะเขาจะโดนแบบจ้ำจี้จ้ำไชการบ้านต้องทำนะทำอันนี้ไม่ได้ทำอันนู้นไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมกับคนกลางจะไม่โดนเลยแต่จะเป็นวายคล้ายๆกันชีวิตคล้ายๆกันโดนปล่อยๆอะไรเงี้ยเราก็จะสนิทกันไงคือคนโตผมอาจจะเป็นคนโตที่แปลกส่วนใหญ่คนโตจะดุแต่คนโตบ้านผมมาใจดีใจดีเลยเป็นผู้ชายเป็นพี่ผู้ชายที่แบบใจดีมากยอมน้องทุกอย่างน้องแกล้งอะไรน้องจะกินอะไรจะเอาอะไรให้น้องหมดทุกอย่าง
พี่คนโต หรอ ห่างกันกี่ปีคะ
กับคนโตก็ประมาณ4 ปีครับจากผมนะ
ห่างกัน2 2 2ดิ
2 2 2มันประมาณปีครึ่งถึง2ปีอะไรเงี้ยครับเรียนคริสเตียนหมดเลยแล้วก็
อ๋อสองสองไปเลย โอ้เด็กผู้ชายเรียนกันเตียนหมดเลย
อยู่แบบ ไปส่งทีเดียวอะไรเงี้ยแล้วรุ่นมันก็จะติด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 กันนะครับ
เออ อุ้ยอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาเรื่องมีคนมาหาเรื่องอะไรเลยเพราะว่าพี่ทุกอยู่ทุกชั้นค่ะ
ใช่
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 อุ้ยเลิศอะ
คนนี้ก็เพื่อนพี่ฉันคนนี้ก็เพื่อนพี่ฉันคนนี้ก็เพื่อนพี่ฉันก็คือ ในตัวเล็กเนี่ยสบายสุดเพราะว่าไปตรงไหนพี่ๆก็โอบอ้อมอารีทุกที่
ใช่
อันนี้ฉันเข้าใจ
<laughs> เราจะมีปัญหาที่ติดตัวเราคือจะไม่ชอบโดนเรียกว่าไอเนี่ยน้องเนี่ยสมมติพี่พลอยอะนี่น้องไอคิดนี่บางคนยังไม่รู้จักเราด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ใช่
ผมโดนตอนเด็กๆแล้วถ้ายิ่
โดนเออเป็น จะไม่จำชื่อเราแต่จะจำว่าเป็นน้องของใคร
เป็นน้องนี่
งพี่เราแบบเก่งคือคนกลางผมมาเก่งเรียนเก่งเล่นดนตรีเก่งแล้วเขาก็จะมาเปรียบเทียบกับเราเสมอแล้วก็อย่างเงี้ย
อาจจะมีความ
เราจะโดนตอนเด็ก
ก็ไม่ได้น้อยใจหรือเราก็น้อยใจ
ๆก็มีนะครับ
มีบ้าง
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะตอนนั้นเราก็แบบ nobody อ่ะไม่ได้อะไรเลยอ่ะแล้วเราก็จะโดนตลอดว่าแบบไอ้นี่น้องไอ้จุนนี่มันเลยพี่ผมชื่อจุนน้องไอ้จุนนี่มันเลยไม่โดนนู่นนี่มันเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีทะเลาะกันไหมสามคน
มีครับมีอยู่แล้วครับ
ทะเลาะกัน
ทะเลาะยังไงผู้ชายทะเลาะกันเขาต่อยกันเลยปะ
เออ
ก็ถึงต่อยนะแต่ว่าไม่ได้ต่อยกันแบบสาวเยอะแยะก็ทีสองทีอะไรเงี้ยครับ
สาวเยอะแยะไปอ๋อ
แบบ
สาวแขน
เออ
คือดีกันยังไงอะผู้ชายมันง้อกันยังไงอะ
ส่วนใหญ่จะจบด้วยการถูกพ่อแม่เรียกตีทุกคน
จบ
จบ
ให้มันจบละตรงเนี้ย
ให้มันจบก็คือเท่าเทียมกันให้หมด
ใช่
ตีหมดเลย3 คน
ใช่ ตีหมดเลยไม่ว่าใครจะผิดก็ตีหมดเลยครอบครัวผมแบบเลี้ยงปล่อยมากคือคุณพ่อจะเป็นทางแบบใครอยากทำอะไรทำเลยใครอยากอยู่ไหนอยู่เลยแล้วก็ตอนผมจบมัธยมอะครับพ่อไล่ออกจากบ้านพ่อบอกว่าถ้าไม่ได้ไปอยู่เองอะก็จะไม่รู้ว่าชีวิตที่อยู่ด้วยตัวเองมันเป็นยังไงเขาก็ไล่ไปเลยบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ไป
ให้มันรู้ว่าแบบ
ให้มันรู้ไปอยู่คอนโดไปอยู่หออะไรก็ไปอะไรเงี้ย
จะได้แบบว่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตเองไปเติมน้ำมันรถเองลองล้างรถเองอะไรเองอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาเลี้ยงเหมือนฝรั่งเพราะว่าพ่อก็จบอังกฤษมาครับมาทำอะไรเป็นมากกว่าเพื่อนๆอย่างบางคนอยู่บ้านมาตลอดอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนบางทีออกมาอยู่เองมันก็ยังอยู่ไม่เป็นเท่าไหร่อ่ะมันก็โชคดีที่พ่อสอนแบบนั้นนะครับ
แต่ทีเนี้ยพอแบบว่าเริ่มโตมาสักพักหนึ่งมันก็ต้องมีแบบสาวๆของแต่ละคนอย่างเงี้ยมีปรึกษากันบ้างไหมหรือว่ามีช่วยกันเช็คบ้างไหม
ไม่มีเลยครับบ้านผมไม่มีเลย
จริงเหรอ
วิจริงเหรอ
ไม่คุยแทบไม่คุยเรื่องแบบเรื่อง deep talk ไม่คุยเลยอ่ะพูดกันน้อยมากพี่พูดกันน้อยจริงๆอ่ะมันเหมือนสัมผัสกันได้เองว่าจริงๆรักกันอย่างพี่ชายผมคนโตเขาจะอยู่แบบใกล้ๆบ้านอยู่คอนโดเวลาเรามีปัญหาอะไรเรื่องแบบมีข่าวมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาหาเราบ่อยๆแต่ถ้าเราไม่เล่าเขาก็ไม่ถาม
อ่า อ่า พอมันเป็นผู้ชายอ่ะความโชว์ emotional มันอาจจะไม่ได้โชว์เหมือนผู้หญิงโชว์ให้กันไม่ได้แบบพูดว่ามันต้องอะไรยังไงแต่ว่าโชว์วิธีแบบ
ใช่
มากกว่าเหมือนแบบมาหา
วิธีห่วงใย
เอาตัวมาหาเอากินอะไรยังวะอะไรอย่างเงี้ยมาดูมา
มากกว่าห่วง ใช่ อุ้ยแสดงว่าพี่ชายนี่เป็นห่วงนะไม่งั้นเขาไม่มาหา
เป็นห่วงเป็นห่วงเขาก็โอ้โหเวลาใครมีปัญหาก็ช่วยกันยับเลยแต่ว่าคนที่คอยมาถามจะเป็นพี่สะใภ้เพราะว่าแต่งงานหมดแล้ว
เออ
คือพี่สะใภ้จะมาถามได้คือพี่ชายต้องพูดกับพี่สะใภ้ไงว่าแบบ
พี่ชายเออแล้วพี่ชายจะไม่กล้าพูดเออ
เธอไอ้เจดอะมันโดนอย่างไงพี่สะใภ้ก็เอาละเจดวันนี้กินอะไรมากินข้าวด้วยกันไหมอะไรอย่างงี้ป่ะ
มาแล้ว
เออใช่ใช่ดีที่สนิทกันหมดเลยครับสนิททั้งพี่สะใภ้ทั้งพี่เลยทั้งสี่คนเลยอะ
ใช่ไหม
แล้วมีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันบ้างคะ
ไปเที่ยวเมืองนอกทุกปีจะมีหนึ่งทริปประมาณ2 อาทิตย์ครับไปทั้งบ้านเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ตอนเนี้ยพี่ก็อยู่คอนโดคนกลางก็อยู่อเมริกาไม่ได้เจอกันถ้าเกิดไม่ได้จัดทริปอะพอไป ก็ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็แบบอยู่กันไปเลย ยาวๆเลยเป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็น road trip ขับเยอะมากพี่คือชีวิตส่วนใหญ่ไม่ได้เที่ยวหรอกอยู่บนรถ
<laughs> ก็ให้มันขังตัวอยู่ด้วยกันไปเลย Family Trip
เป็น moment ที่อยู่กับครอบครัวไม่ได้เน้นว่าต้องไปเที่ยวที่ไหนหรอก
ก็คือเป็น moment ที่แบบแชร์ด้วยกันแบบสนุกด้วยกันตอนเมาท์มอยตอนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้คือเจก็ทำอาชีพเป็นนักแสดงแล้วซึ่งไม่มีเวลาว่างแล้วพี่คนกลางอยู่ต่างประเทศทำเรื่องดนตรีอยู่ไหมคะ
ครับ ยังสอนอยู่ครับสอนอยู่เล่นอยู่บ้าง
อ๋อปัดสอนแล้วพี่คนโตทำอะไร
คนโตทำตลาดที่บ้านครับเป็นพ่อส่งต่อเขาทำเพลงคือเขาเล่นเปียโนครับแล้วเขาก็ทำเพลงให้พวกเกมพวกอะไรเงี้ยสกอร์ทำลงในเกมทำเป็นแบบพวกเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยก็ทำขายด้วยแล้วก็ทำที่บ้านด้วยส่วนคนกลางก็เล่นดนตรีใช่ไหมครับแล้วก็สอนที่นู่นน่าจะช่วงโควิดนี่แหละพี่อเมริกามันก็ปิดหมดเลยไงไม่มีสอนไม่มีเล่นมันก็ไปเปิด YouTube ทำเฟอร์นิเจอร์แล้วมันก็เรียนทำไม้จากเฟอร์นิเจอร์แล้วตอนนี้มันก็ทำเฟอร์นิเจอร์ขายมีโกดังตัดไม้อะทุกครั้งที่มันกลับมาไทยประมาณเดือนหนึ่งกลับมาเยี่ยมพ่อแม่อะไรเงี้ยครับมันก็จะทำอะไรทิ้งไว้เสมอ
จาก YouTube ทำโต๊ะทิ้งไว้ทำอะไรทิ้ง
ใช่
เป็น hobby
ไว้
มันก็จะซื้อโต๊ะเวิร์กช็อปอะซื้อทุกอย่างมาตั้งอยู่หน้าบ้านแล้วมันก็จะตัดไม้อยู่ทุกวันก่อนกลับมันก็จะมีโต๊ะตัวหนึ่งทิ้งไว้ปีนี้มาคือตัว
ไง
คือตัวนี้เนี่ย
นี้นะปีนี้มาคือตัวนี้นะเขาขายที่นู่นนะครับเขาขายที่อเมริกา
แล้วเราอะตอนโควิดเราทำอะไรบ้าง
โอ้ผมเล่นเกมอย่างเดียวเลย
ใช่ไหมล่ะ
อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องงานแต่งงาน
งานแต่งงานของใครอะของ
คนร้องเพลงร้องไห้ใครแต่งงานคะ
มีทั้งคู่เลยครับจะเป็นเรื่องราวคนละแบบอย่างตอนคนโตแต่งอ่ะเป็นช่วงโควิดแล้วคนกลางก็จะมาไม่ได้เหมือนอยากมาเซอร์ไพรส์พี่อ่ะบินมาต้องมากักตัวประมาณ14วันมันก็บินมากักตัวแล้วก็มาเตรียมกับผมไว้ไปแอบซ้อมดนตรีกันมั้งครับแล้วก็ขึ้นไปเล่นร้องห่มร้องไห้กันไป
ใครร้องเราก็ร้องพี่ชายคนโตก็ร้อง
ใช่ก็ร้องกันหมดเลย <laughs> พ่อยังร้องเลยครับ
ไม่
นอกจากจะร้องเพลงใน wedding ได้แล้วไปออกร้องข้ามกำแพงแล้ว
มันหลายรอบ
แล้วเลย
สี่เทปห้าเทปแล้ว
แล้ว ตอนนี้ก็เลยถึงเวลาที่เขาจะต้องมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง
เนี่ย เป็นพี่แพทองเคลียร์พี่แพทอ่ะเขาเขียนเพลงนี้ไว้อยู่แล้วแล้วเขารู้สึกว่าเพลงอ่ะเศร้าไม่พอกับวงเคลียร์แล้วเขาก็เก็บเพลงนี้ไว้นานมากแล้วพอผมไปคุยกับพี่แพทแล้วเขาก็แบบส่งเพลงมาให้เราก็รู้สึกว่าเออเพลงนี้แม่งโคตรจริงเลยว่ะเราเป็นคนหนึ่งที่เวลาเราทำอะไรอ่ะ เราชอบเอาเพลงมาเกี่ยวครับสมมุติว่า มีคนคนหนึ่งที่เราไม่เจอนานแล้วเพลงนี้ขึ้นมาเราจะนึกถึงคนคนนั้นอะไรเงี้ยมันเป็นธีมอย่างนี้ครับเราจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่ในเพลงเพลงหนึ่งเสมอ
สักหน่อยสักหน่อย
ร้องเหรอ
หรือตีกลองอยากจะตีกลองไหมล่ะตรงเนี้ย
<laughs> ร้องดีกว่าเธอยังอยู่ในเพลงหลายเพลงที่ฉันฟัง และในทุกครั้งที่เพลงนั้นดังขึ้นมามันก็นึกถึงเธอจะไม่ได้เจอกันแล้วไม่ได้คุยกันแล้วไม่รู้เธออยู่ไหน ไม่ได้รักเธอไม่ได้คิดถึงเธอแค่ฉันยังไม่ลืมเธอหมดใจ
กำลังดูอยู่เฮ้ยมันมีความเป็นแพทด้วยปะ
ใช่กำลังจะบอกว่าแบบความเคลียร์วงเคลียร์ชัดมากจริงอย่างที่คุณแพทเขาน่าจะบอกเนาะบอกว่าเพลงวงเคลียร์มันต้องแบบว่าเจ็บจนแบบเหมือนไหลตายอะเข้าใจ
มันมีความเป็นเคลียร์
ใช่มันต้องเศร้ายิ่งเศร้าอีก
ปะ อันนี้ เศร้าสุดๆอันนี้คือพอดีสำหรับเจดเลยจริงๆพี่ชายทั้งสองคนแต่งงานไปหมดแล้วทุกคนอยู่คนละที่แต่เรายังอยู่ที่เดิมแล้วที่บ้านเนี่ยเขาไม่ถามบอกว่าอันเนี้ยเจดเนี่ยสองคนเขาก็ไปแต่งงานแล้วเราอะเมื่อไหร่จะ
เขาก็ถามแหละแต่เขาก็เลิกถามไปแล้วครับตอนแรกเขาก็คิดว่าเออน่าจะรอดแหละสักพักเขาแล้วเอ้ย
ปล่อยเขา
แปลกๆว่ะเออก็แล้วแต่แล้วกันไม่ค่อยกดดันบ้านผมอะ
เจดก็คือเป็นคุณเจดแบบสาวๆกรี๊ดทั่วเมืองไปหมดเลยแต่เรายังโสดอยู่อะขอรู้สเปคนิดนึงได้ไหมว่าแบบผู้หญิงที่เราชอบหรือที่เรามองหาเนี่ยมี character อะไรที่มันต้องมี
อืมไม่มีสเปคเลยพี่ ต้องคุยกันรู้เรื่องแค่นั้นเอง
แต่มันจะมีสักอย่างสองอย่างที่มันต้องมีอย่างของพี่คริสนะไม่มีสเปคไม่มีหน้าตาอายุก็ไม่เป็นไรแต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องมีคือความรับผิดชอบ
โหอันนี้ตอบแบบผู้ใหญ่อะไม่คือ โอ้โหผู้ใหญ่มากคือตอบแบบเพ้อเพ้อลองตอบแบบเพ้อเพ้ออุ้ยชอบ feel แบบในแบบผอมๆขายาวๆเกาหลีเกาใจแบบ bad หน่อยอะอย่างนี้
ผมจะชอบหมวยที่ดูร้ายอ่ะ
หมวยแซ่บหมวยแซ่บ
เออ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 
หมวยแซ่บตาเฉียวอะ
แต่ต้องอายุด้วยต้องอายุด้วยเอาแบบเพ้อๆมีเกาะส่วนตัวเป็นของตัวเอง
อายุ เพ้อเพ้อ อันนี้ไม่ใช่แล้วพี่คริสมึงไม่เข้าใจคำว่าเพ้อเหรอวะ
เอาไม่ ก็อันนี้ก็คือเพ้อแล้วมันแบบมันเป็นไม่อยากเป็นจริง
รูปทรงหน้าตาโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจที่มาตัดบทเลย
<laughs>
คือพี่คริสเป็นพี่คนโตที่ดุมากเนาะพี่ก็เป็นเหมือนพี่คนโตของน้องคือกูโดนน้องแกล้งตลอดเวลา เข้าใจปะต่อให้พี่ด่ากลับอะแต่พี่ก็ไม่เคยทำอะไรใครได้เลยแล้วตอนนี้คือทั้งกองก็คือแกล้งพี่ตลอดเวลาเว้ยกลายเป็นพี่คนโตมันเหนื่อยนะเว้ยพวกเธอเป็นน้องคนเล็กพวกเธอไม่เข้าใจหรอก
แต่ผมก็ชอบแกล้งพี่ผมอย่างนี้นะคือเราจะรู้สึกว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วเขาทำได้มากสุดแค่ด่า
ใช่ไหม
มันด่ากลับอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
มันด่ากลับอยู่แล้วค่ะพลอยใส่กางเกงสั้นไปเปลี่ยน แล้วกูจะด่าอะไรมันต่อได้มันเป็นแบบนี้พลอยใส่เสื้อให้มันดีๆหน่อย
<laughs>
<laughs> จบ
คนเล็กอาจจะมีความเกรงใจนะพี่ลึกๆเราจะมีความเกรงใจว่าเอ้ยเราแกล้งเราก็แกล้งได้ประมาณนี้นะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้แกล้งแบบพอขำๆไม่แกล้งจริงจัง
เอาเลยเอาเลย
อันนี้ทำให้รู้เลยรู้ป่ะว่าเจดเป็นคนดีอีพลอยไม่ใช่คนดี เพราะว่ามันไม่ได้คิดแบบเธอ
<laughs> เราแกล้งจริงจังเลยเหรอ
มันไม่ได้คิดแบบเธอแน่นอน
ฉันแกล้งเสร็จปุ๊บฉันเอาคนมาลุมแกล้งอีกมึง
อีก โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณเจดมากนะคะขอให้ซิงเกิลประสบความสำเร็จคนเข้าไปฟังเยอะๆนะคะแล้วก็เข้าไปดูได้ที่ช่องของน้องเจดเลยเนาะวันนี้ก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะเมอร์เคียวแบงคอกมักกะสันค่ะสามารถมาได้ใกล้ๆนะคะอยู่ติดกับ
ขอบคุณครับ
MRT เพชรบุรีนะคะแล้วก็ Airport Link มักกะสัน
ใช่แล้วก็แถวๆนี้นะคะก็จะมีร้านมากมายเลยสามารถมาเดินเล่นตรงแถวนี้ก็ได้นะคะมันก็ไม่ได้ไกลจากที่ต่างๆเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณเจดด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ับ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้มีละครปะ
มีไปเล่นทูครับเลขาคิมเล่นกับบัวครับ
ฉันชอบเรื่องนั้นมาก
ผมเป็นพรีเซนเตอร์อาหารแมว น้องคนหนึ่งแมวก็ชื่อมิสเตอร์เกรย์อีกตัวหนึ่งชื่อแบบชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ แมวผมชื่อตามสภาพร่างเลยอะสีน้ำตาลชื่อตาล มีตัวหนึ่งสีน้ำตาลเหมือนกัน แต่ดันเสื
จานจูเนียร์
อกมีตัวหนึ่งชื่อตาลไปแล้ว ลายมันแต้มๆก็เลยชื่อแต้ม อีกตัวหนึ่งชื่อสามสีเพราะมันมีสามสีใช่
เพราะมีสามสี มึงเป็นคนซื่อดีเนาะชอบ
แล้วมีตัวหนึ่งแม่ตั้งโคตรตลกเลยตอนมันมามันเด็กมันตัวเล็กชื่อตัวเล็กตอนนี้ตัวใหญ่ชิบหาย
แต่ว่าต้องชื่อตัวเล็ก
ยังชื่อตัวเล็กอยู่
แต่ยังต้องเรียกตัวเล็กอยู่
ยังตัวเล็ก
ตัวใหญ่มาเลยนะว้าวตัวเล็กน่ารักจังเลยแล้วอย่างเงี้ย